ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะได้เชิญสิ่งของพระราชทานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ค่ะ นายอังกูลศรีลาเทวกูลผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ในฐานะประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์จังหวัดกระบี่พร้อมด้วยนางสรินทิพย์ศรีลาเทวกูลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่เชิญสิ่งของพระราชทานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยโดยมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมมอบณบ้านเลขที่ 78/6 หมู่ที่ 2 ตำบลบ้านกลางอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่โดยเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมาเวลา 14:30 น.ได้เกิดเหตุอัคคีภัยภายในพื้นที่อำเภออ่าวลึกทำให้ไฟไหม้บ้านเสียหายทั้งหลังราษฎรก็ได้รับความเดือดร้อนจำนวน 1 ครัวเรือนค่ะ
ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่กล่าวว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎร จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสิ่งของอุปโภคบริโภคแก่ราษฎรที่ประสบอัคคีภัย ผ่านมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมทั้งได้กล่าวให้กำลังใจกับผู้ที่สูญเสียทรัพย์สินและที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ขอให้มีกำลังใจที่เข้มแข็งพร้อมที่จะต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆให้ผ่านพ้นไปด้วยดี